สวยอ่ะ อ๋อ ตีเอฟเต้าวันนี้ ฮัน เดี๋ยวกินตรงนี้
เลยก็เต็บหัวเลย
เยอะแต่น้ำมันยังไม่เลื่อนลงดีดิ ลอยมั้ง
อ๋อเบกันเลย
ฮะ
เบกัน
มัน บางทียังไม่ใช่ตรงนี้ นั่นนะเบง นั่นนะเบง นั่นนะเบง
ไม่โค้งกันแล้วเลย
ตรงกันละเรียปล่อยใต้ไปดิ
มองมอง
มองมองมอง มองเบงมอง
โค้งกันแล้ว
ล้นพอดี
เนี่ยโค้งกันแล้วเลยก็ไม่เอา นู่นละติดอยู่แล้ว
กระตุงกันละโอ้มัวเม็ด ยักเลยนี่แมวติดเร็ว
รุดแล้ว
ลดเร็ว
คาดว่า
ขาดเงี้ยไปเลย พับกระตึ้งมามองได้ อดเลยอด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  ได้เลยสักคลิปวันนี้
10 โลตัวนี้
10 โล วันนี้ป่าเบ้งเดอะฟิตมาเชียดกัน
โอ้3 โลกว่านี่นะ
เกี่ยวได้ไหมเบ้งเกี่ยวให้ก้าวกลางเลื่อยไปเลย เหมือนเกี่ยวนอน เกี่ยวเดือน เรียบร้อยเลยขึ้นบล็อกเลย ขึ้นบล็อกเลย ไม่รู้ปลาอะไรอยู่ยังไง ปั่นมัวมันเลย
นั่งบรมาไม่เคยตกได้
เราเต้นหน่อย
ถ้าว่าตกกับเยี่ยวกุ้งเรามาลำมา
เวลาไก่ไม่มาเรา เอาเนื้อกุ้งเกี้ยวเลยตั้งลำมาก่อน ลำมาในน้ำเลยตั้งก่อยใต้คลิป พอเปือนมาไม่กินเลย โอ้ลุด ลุดลุดลุด เอาตีนะ
ตกช่วยเลยตัวที่ โอ้เอาไว้เอาไว้
กลางก้อยกลางก้อย
เอาไว้เอามาเลยนี่
เออกลางก้อยก็มาแล้ว ก็ได้กลางก้อยเดียวเลยเนี่ย นั่น กลางก้อยกลางก้อย เดี๋ยวหลุมมอง ครบเร็ว
ไม่รู้
รุดเร็ว น้อย
ป้าโจนครับตัวนี้นะ
โอ้ยนี่เดอะฟิตมาไม่ธรรมดาโอ้ย
อุ้ย
ดีเลย นี่เดอะฟิตมาไม่ธรรมดา ชัดเจน บอเร็วอ่ะครบเร็วอ่ะฮะ ไอ้ไรดิ
ได้ไหมต้นเคยได้ไหม
นี่ไม่เคยได้ที่เลยเรา
เย้ ได้ลูกเจ้าเค
สุดยอดสุดยอด ไอ้ไรนี่
ลูกเคลูกเค
สุดยอดจริง
ได้ลูกเคเลย
เอ็นดูมันเอ็นดูมันปล่อยไปก่อน
ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
ปล่อยไปก่อน โอ
ได้ลูกเค้ ตายมึง
ไม่ตาย
ลากเลยได้ตัว
โอ้เราเร็วอ่ะครบเร็วอ่ะแต่ไม่ใช่นึกว่ามันเยอะแบบนั้น
มัดแดงเลย ตัดมัดแดงเลย
รัดไอ้ยาจอลี่ลำพื้นมันแล้ว
เยอะเลย
เลือดเสือ
ไอ้ตัวกายนู่นเนาะ
ไอ้นี่
ไปนั่นไปที่มันนะ
ติดเร็วติดเร็วหูเดี๋ยวพิษติดแล้วมองแล้วนะวะมองแล้ว
ไปที่มันนะ
มองแล้วนะวะ โอ้โอ้โอ้ โดนเร็วโดนเร็วโดนเร็ว โอ้ ปล่อยสู้ปล่อยสู้โอ้ โด น้องเบงโดนเร็วกับน้องเบงโดนเร็ว ไม่รู้ปลาอะไรเดี๋ยวนะ โอ้ดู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 ก็ปล่อยโจ้จังดูเดี๋ยวลุด ดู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  ปลาอะไรไม่รู้เอาไม่ขึ้นเนี่ยเหรอ เครู้วันนี้ก็ โอ้มองเลยเลยไหม ห่างเรื่อง สี่คน โอ้ห่างแกง ห่างแกง โดนเลียโดนเลียไปเลยนุ นั่นปลามาตีรมนี่
ผมไม่ขึ้นมองเลยว่าใหญ่เกิน
โอ้ โดนเลีย โจกลองดิโจกลองดิ
นี่นะ 3 โลเรือเรา
โอ้ห่างเก่ง
3 โล3 ขีด
โดนเลียน้องเบ้งน้องเบ้งนู่นเล่น
3โล 3
ช่องเด fish ช่อง thefish วันนี้มาโอ้รอบพอมันก็เจอจุดเกโร่มาจุดเรดีกว่า
มัน
วันเรอันนี้ตก ตัวเรไหมนี่ ปลาตัวเรเกโร่
ตัว
เรือกับเว้นพอดีกับเตียง
มัน3 ชั่วโมงพอดีครับ
3 ชั่วโมงพอดีตัวนี้ <laughs> จัดเจน เนี่ยมันเดินเลยเลย โอ้โดนเลียเบ้ง โดนเลียโดนเลีย นู่นไปกินนู่นป้านนู่น ปลาไม้รู้แต่ว่า เห็นไม่จุนเลย โอ้โอ้ กินหัวป้านนู่น โอ้โอ้โอ้ โอ้แบง
แก้เลย
ห่างเก่ง นู่กินตรงนู้น
ชั่วโมงละตัว
3 ชั่วโมงตัว ก็น้องเบ้งมากันวันนี้เลย
เย่เย่
อ๋อมันใหญ่ตัวใหญ่เลยอ่ะเนาะเดี๋ยว นี่ แล้วเราไปยืนตีอย่างนู้นไม่ดีอ่ะ อ๋อ วันนี้ตายป่านนี้ไม่ได้พ้นนู่อยู่นู่ยิงไงนู่นู่อ่ะนู่ มัน ตีไปว่ามุมนู้นอันละอยู่งั้น ตีไปเตะ ไอ้ยามันใหญ่ ไอ้ไรมันใหญ่แบบนี้ เลยนี่
เยื่อย่ำเยื่อ
อีตาเหี้ยเลย โน ตีไกลวะ สีชมพูไม่เด็ดมึง สีเขียวเมื่อโอ้โอ้ นู่โดนแล้วลาวเลยมึง ไปเปลี่ยนที่เกี้ยวตา สีเขียวก็เรานู่นู่ ก้มควันก่อนก้มควันก่อน กูต่อสู้มาเราตอนรับไปก่อน โอ้49ดู49นู่ นู่นู่นู่ นู่อ่ะ49ก็ดู เอาได้ไหมก็ นั่นน่ะ5 นั่น
ดีละ
โชว์ที่
49
สี่ไส้เลยอ่ะ
มัน
มันกินในปันนั้นแล้ว
เลย
หันกันนัดพึ่งตกพึ่งงัดตกกว่านี้นะนั่นแหละ นั่นไม่ธรรมดา
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยนี่49เลย
เนี่ย ขี้เกียจเราไม่กินดิน้ำปรุนี่นี่ มาแกล้งกันทีนี้ เอาวันที่ ว่าใจยูก็ยีรถ อ้าวเพื่อนคนนี้ น้ำเยี่ยมมันไปเพื่อนมันตีเลย น้ำตายอีเลย โอ้ the fish the fish the fish อย่ายอมเละเรา คมฟันไปก่อน ห่างเก้งแล้วกับตัวนี้ คมฟันไปก่อนเราคมฟันไปก่อน โอ้เกี้ยวนะกับเกี้ยว ดูดิเกี้ยวกับก้าวดิ คมฟันไปก่อน เละปลาดีนี่ ไม่แก่ได้เลยเลยวันนี้โจ้ปลาเล็กคูณเลย ได้กี่ตัว สี่แกโรนเลยนะร้อยเลยเลยวะทีนี้ไปโลใหญ่ทุกวันเลยนะ